เรื่องนี้ก่อนโอ้โหตอนนี้ชาวเน็ตเขาแห่แชร์ภาพนี้ฮะ
อืม
แล้วก็คลิปนี้คุณทะเลบางแสนตอนนี้น้ำเป็นสีเขียวอีแบบนี้เลย
ใช่ คือบางคน
เอ๊ะมันดีหรือไม่ดีฮะ
ก็นั่นน่ะสิ คือบางคนบอกว่า
ครับ
เอ้ย มันสวยดีไม่ค่อยจะเห็น แต่บางคนบอกว่ามันจะเป็นอันตรายไหมถ้าเกิดว่าลงไปเล่นน้ำแล้วน้ำมันเข้าหูเข้าตาเนี่ย
ครับ เออนะฮะตอนนี้นะฮะหลายท่านไม่กล้าลงไปเล่นน้ำในทะเลบางแสนแล้วนะฮะแต่บางท่านเนี่ยก็ยังสามารถที่จะหย่อนเท้าลงไปจุ่มน้ำในทะเลบางแสนได้อยู่นะครับคือเพจ
ค่ะ
Facebook ชอบจังบางแสนได้มีการโพสต์ภาพของทะเลบางแสนที่มีน้ำเนี่ยสีเขียวอีสีเขียวเข้มเลยนะฮะแล้วก็มีฟองคล้ายกับชาเขียวแล้วบอกแบบนี้นะครับโดยระบุว่าทะเลบางแสนผลิตชาเขียวจากสัตว์ทะเลแพลงก์ตอนแพลงก์ตอนบลูมอีกแล้วนะครับซึ่งเป็นแพลงก์ตอนประจำฤดูฝนหรือว่าน็อกติลูกาที่มีสาหร่ายสีเขียวอยู่ในตัวและเกิดการแบ่งตัวรวดเร็วมหาศาลจนเต็มทะเลบางแสนไปหมดเลยนะครับบางคนเนี่ยเดินเล่นรับลมอาจจะได้กลิ่นคล้ายๆกับเหมือนแบบกลิ่นเหม็นเขียวอะคุณ
อืม อืม
เป็นกลิ่นพืชกลิ่นสาหร่ายอะไรแบบนี้ฮะ
ค่ะ ๆ
แล้วก็มีกลิ่นปนคาวเล็กน้อยนะครับแต่อีก สองถึงสาม วันจะเริ่มมีกลิ่นรุนแรงมากกว่านี้และอาจจะทำให้สัตว์น้ำในทะเลตายได้เพราะจะมีการแย่งออกซิเจนกันแล้วก็น้ำในทะเลมันอาจจะไม่มีออกซิเจนในคุณคือปรากฏการณ์นี้นะครับเรียกว่าแพลงก์ตอนบูมนะครับหรือว่าชาวบ้านที่อยู่กับทะเลเนี่ยเขาจะเรียกว่าขี้ปลาวาฬเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับเป็นประจำในช่วงฤดูฝนโดยที่ทะเลบางแสนก็ต้องใช้เวลาเนี่ยประมาณ สามถึงเจ็ด วันถึงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อน้ำขึ้นน้ำลงแพลงก์ตอนเหล่านี้ก็จะถูกกระแสน้ำพัดพาไปที่อื่นด้วยนะครับ อีกทั้งแสงเนี่ยถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มีการเพิ่มจำนวนของแพลงก์ตอนเหล่านี้มากขึ้นเพราะมีการสังเคราะห์ด้วยแสงของสาหร่ายพืชแต่ช่วงนี้คือแสงมันไม่ค่อยเยอะ ฟ้ามันอาจจะครึ้มๆหน่อยนะครับทำให้การสังเคราะห์น้อยจะทำให้วงจรมันช้าลงแล้วก็ไอ้สีเขียวๆเนี่ยมันจะหายหายช้า
ค่ะ อืม
เออนะครับแต่มันจะคลี่คลายได้เองนะครับทีนี้คุณผู้ชมเรามีคลิปให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะเป็นคลิปที่เขาบอกว่ามาจาก Facebook แล้วเขาก็ไปถ่ายทะเลสีเขียวแบบนี้ไว้นะครับ
ค่ะ
ก็สีเขียวที่เกิดที่นี่ที่เราเห็นนะครับ ที่เป็นข่าวทั่วไปหรือข่าวในทางเอ่อ Facebook นะครับ ของแต่ละคนที่มาเที่ยวนะครับ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ หรือเขาเรียกการว่าแพลงก์ตอนบูมนะครับ ปีนี้จะมาเร็วกว่าปกติ เพราะหนึ่งอุณหภูมิในน้ำมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ บวกกับมีพายุฝนฟ้าคะนองมากขึ้น ทำให้เกิดอาการแพลงก์ตอนบูมมากขึ้นนะครับ แต่นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้นะครับ เนื่องจากไม่มีพิษมีภัยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นแค่ปรากฏการณ์เฉยๆ
อืมอันนี้คือเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ที่ทีมข่าวของเราเนี่ยไปถามนะครับว่าเอ๊ะไอ้น้ำเขียวๆแบบนี้มันเป็นอันตรายหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะทีมข่าวของเรา
ค่ะ อืม
ก็เดินทางไปตั้งแต่เช้าเลยคุณ ไปดูทะเลบางแสน ไปดูชายหาดบางแสนที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวบางส่วนนะเขาลงเล่นน้ำกัน เด็กๆก็ยังลงเล่นน้ำอยู่
ใช่
และสีเขียวมันเขียวจางลงไปบ้างแล้วนะคุณนะ
มันจางลง แต่ถามว่ามันยังมองเห็นอยู่ไหม มันก็ยังเห็นเห็นไหมคะ
ครับ
เวลาที่มันเป็นคลื่นมันก็อมเป็นเขียวแบบจางๆอ่ะ
ใช่ ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางทะเลฉลามขาวเมื่อสักครู่นี้ก็เปิดเผย บอกว่ามันไม่เป็นอันตรายนะฮะ แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้เป็นประจำนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้ก็คือนายเอกศักดิ์เสริมศรีนะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าน้ำทะเลสีเขียวเข้มเนี่ยเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ คือแพลงก์ตอนบูมเนี่ยแหละครับ
หรือเขาเรียกการว่า
และเดี๋ยวสักประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันจะหายไปเอง น้ำทะเลก็กลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ ยืนยันไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง หากลงไปเล่นน้ำหรือสัมผัสน้ำทะเลก็ไม่เกิดอาการระคายเคืองแน่นอน ดังนั้นนักท่องเที่ยวสบายใจได้ครับ สามารถที่จะมาเที่ยวชายหาดบางแสน แต่หลายคนพอไปเที่ยวอาจจะเห็นภาพที่มันแปลกตาจากทะเลทั่วไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เออ ใช่ค่ะ